อีไรเลยจริง
มันเลยแล้วมุ้ยปลา
มาค่ะ จับปลาตัวนี้ไปทำขนมจีนกัน ต้มปลาค่ะ ไข่ค่ะ หัวหอม ใส่เกลือไปกัน ปลาสุกแล้วตักขึ้นค่ะ แกะปลาค่ะ แกะปลาเสร็จแล้วเอาไปปั้นกับน้ำพริกค่ะ เครื่องแกงกับเคยเราเอาไปปั้นรวมกับปลาได้เลย ปั้นเสร็จแล้วใส่หม้อได้เลย น้ำเจ็ดเรื่อยๆ น้ำต้มปลากรองใส่ไปด้วยค่ะ
น้ำแกงสุกแล้วค่ะ ผักนอกก็จะมีถั่วงอก ลูกม่วง ลูกแตง ลูกตอด้วย หัวบอกถั่วพูถั่วฝักยาวผักกาดดอง เสร็จแล้วค่ะร้านน้ำแกงพร้อมเสิร์ฟกินด้วยผักตามชอบ และถ้ากินขนมจีนให้ร้อยที่คาดไม่ได้เลยก็คือไก่ทอดหอมๆกรอบๆฉีกไส้ลงไปแบบนี้เลย จุกๆและตอนนี้น่ากินมากเธอวะ